ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับทีเด็ดในกลุ่มมาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็เสียครึ่งนะครับ จูบิโลอิวาตะก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนสเต็ปเมื่อคืนก็เข้านะครับ บวกกันที่ เก้าพันหกร้อยสี่สิบแปด บาท เดี๋ยวนี้จัดให้อีกครับ เอาไปทำกำไร ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับ เมื่อวานก็เข้าเต็มๆไปสอง โดนโต๊ะรับประทานไปสอง ก็ยังบวกกันอยู่นะครับ ห้าวันย้อนหลังตอนนี้เราบวกกันที่ สองพันห้าร้อย เดี๋ยววันนี้จัดให้อีกสี่คู่ เอาไปบวกเพิ่มกันหน่อยฮะ ก็ในกลุ่มโคตร วี ไอ พี โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกนะครับ สำหรับวันนี้เป็นฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีก ปักกิ่งกวนอันจะพบกับเซี่ยงไฮ้พอร์ต คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอาชนะปักกิ่งกวนอันมา สามศูนย์ ฟอร์มห้านัดหลังสุด ปักกิ่งกวนอันชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ส่วนเซี่ยงไฮ้พอร์ตชนะสี่แพ้หนึ่ง ราคาคู่นี้นะครับ ก็เปิดมาที่ ทีมเยือนเซี่ยงไฮ้พอร์ตต่อครึ่งลูกนะครับสำหรับผู้เล่นตัวหลักวันนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตก็จะนำทัพโดยออสการ์นะครับวันนี้ราคาต่อมาครึ่งลูกสำหรับวันนี้มาโก้ก็มองว่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตดูดีกว่านะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะได้ถึงสี่เกมเจอกันส่วนใหญ่ก็คู่นี้เป็นเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับดูดีกว่านิดหน่อยวันนี้คิดว่าฟอร์มร้อนแรงมาเยือนคิดว่าหนึ่งลูกน่าจะทำได้นะครับวันนี้มาโก้ขอฟันธงไปที่เซี่ยงไฮ้พอร์ตครับ คู่ต่อมานะครับก็ยังอยู่ในรายการไชนีสซุปเปอร์ลีกอีกคู่หนึ่งนะครับซานตงจะพบกับชางชุนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นซานตงบุกไปเอาชนะชางชุนไป สองหนึ่ง สำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านซานตง ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนทีมเยือนชางยุนชนะสามแพ้สองสำหรับวันนี้ก็ไม่มีเรื่องผู้เล่นเจ็บหรือตัวติดโทษแบนมากวนใจทั้งสองทีมนะครับ ราคาเปิดมาที่ซานตงต่อลูกควบลูกครึ่งสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าซานตงได้เล่นในบ้านประกอบกับ ช่วงนี้เนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยดีเหลือเกินนะครับรวมกันทุกรายการ ยิงรวมกันแล้ว สิบสาม ลูกนะครับเสียแค่สอง วันนี้คิดว่าชางยุนน่าจะต้านไม่ไหวนะครับหนึ่งลูกมีแน่นอนซานตงวันนี้รอเม็ดสองกินกำไรเต็มๆมาโก้ขอฟันธงวันนี้ไปที่ซานตงมีโอกาสคว้าชัยจัดไปครับ สำหรับคู่ต่อมานะครับเรามาดูฟุตบอล ทางฝั่งของไอร์แลนด์กันบ้างนะครับฟิลเคลียร์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไวกิงเกอร์คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ เป็นไวกิงเกอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะฟิลเคลียร์ไป สองศูนย์ สำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านฟิลเคลียร์ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเล่นในบ้านเจ็ดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามยิงได้สิบห้าเสียไปสิบเจ็ดนะครับส่วนทีมเยือนไวกิงเกอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มในการออกเยือน ห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่ง ยิงได้สิบเอ็ดเสียไปสามนะครับสำหรับราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนไวกิงเกอร์ต่อหนึ่งลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าทีมเยือนไวกิงเกอร์เนี่ยฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยนะครับเก็บชัยต่อเนื่องมาสามนัดนะครับประกอบกับเกมนอกบ้านทำได้ดีเสียด้วยห้านัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับเกมเยือนวันนี้ต่อหนึ่งลูกคิดว่าฟิลเคลียร์น่าจะต้านไม่อยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้มาโก้ขอฟันธงไปที่ไวกิงเกอร์เจอใครก็ได้ครับจังหวะนี้จัดไป และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้นะครับอีกคู่หนึ่งก็เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์เหมือนกันเซนต์ยานัสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮานาฟยอนดูคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นฮานาฟยอนดูเอาชนะเซนต์ยานัสไป หนึ่งศูนย์ ฟอร์มห้านัดหลังสุดเซนต์จานัสชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มในการเล่นในบ้านหกนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้สิบห้าเสียไปสิบนะครับส่วนฮานาฟยอนดูฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มในการออกเยือนหกนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามยิงได้สิบเสียไปสิบห้านะครับสำหรับราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเซนยานาสต่อเสมอควบครึ่งลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าทีมเยือนฮาฟนับยอดูก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะฟรับเรเยวิกมา สี่ศูนย์ ส่วนเจ้าบ้านเซนยานัสก็เพิ่งแพ้ไวกิงเกอร์มา สองศูนย์ นะครับสำหรับคู่นี้มาโก้ดูจากฟอร์มแล้วก็สูสีกันนะครับคู่นี้น่าจะจบเสมอมาโก้ขอฟันธงอยู่ทีมเยือนดีกว่าน่ามีกำไรฟันธงครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ